เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการเกษตรนะคะโดยภาพรวมๆเนี่ยก็คือในเรื่องของเรามองในเรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์รวมไปทั้งในเรื่องของการประมงด้วยนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คนรุ่นใหม่จำนวนมากแล้วก็รวมทั้งคนในหลากหลายอาชีพนะคะให้ความสำคัญกับอาชีพทางการเกษตรมากขึ้นบางรายเนี่ยเขาก็สนใจที่จะมีอาหารไว้ทานเองในครอบครัวหรือบางคนเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการประกอบอาชีพเดิมที่เขาทำอยู่เช่นเกิดวิกฤตของโลกอย่างเช่นโควิด -19 นะคะที่ทำให้หลายคนต้องตกงานหรือวิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งทำให้โรงงานมีการปิดตัวลงหรือว่าจำนวนงานนะคะมีการลดลงทำให้เขาเนี่ยจะต้องกลับถิ่นฐานเดิมนอกจากนี้นะคะคนที่เขาทำงานไปจนถึงอายุระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มอยากที่จะทำงานที่มีความอิสระมากขึ้นแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นเพราะนั้นเขามองว่านั่นคือความสุขอาจจะเป็นในช่วงกลางชีวิตหรือว่าบั้นปลายชีวิตของเขานะคะนอกจากนี้นะคะหลายคนเนี่ยก็มีความสนใจเพราะว่าเขามีใจรักในอาชีพการเกษตรเขามองว่าการเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพทางเลือกที่ดีไม่ได้เป็นอาชีพที่ไม่มีทางเลือกเหมือนที่คนจำนวนมากในอดีตคิดกันนะคะแล้วก็มองว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้น้อยแล้วก็ไม่มีเกียรติคนจำนวนมากเนี่ยเขามองว่าอาชีพทางการเกษตรเป็นอาชีพที่น่าสนใจในอนาคตเพราะว่าเป็นแหล่งที่มาของปัจจัย4โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารมนุษย์ทุกคนต้องการอาหารดังนั้นเนี่ยอาชีพทางการเกษตรจึงเป็นอาชีพทางเลือกที่น่าสนใจยิ่งมีความเจริญในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้การทำการเกษตรเนี่ยสนุกมากขึ้นทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็เราสามารถที่จะทำให้ได้ผลผลิตดีๆเนี่ยมากขึ้นโอกาสที่จะสร้างรายได้แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพทางการเกษตรก็มีมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะการให้ความสำคัญหรือว่าการตื่นตัวในภาคของการเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะนำไปสู่ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนและก็ของประเทศต่อไปแต่ว่าเราก็จะต้องมีการพิจารณาและก็วางแผนให้ดีนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยทำการเกษตรที่เป็นเกษตรย้อนยุคหรือว่ากลับไปสู่ยุคหินแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาได้นะคะอย่างเช่นมีการผลิตมีการทำอะไรที่คล้ายๆกันทำให้เราหาตลาดไม่ได้นะคะขายไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้นี่ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาก่อนที่จะทำการเกษตรเนี่ยให้เราดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ของการทำการเกษตรของเราเนี่ยเราทำเพื่ออะไรขออนุญาตแบ่งออกเป็น2ประเด็นด้วยกันนะคะก็คือประเด็นแรกเนี่ยเราทำเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนของเราเองหรือเราทำเพื่อสร้างรายได้หลักให้กับครอบครัวเรา ในกรณีที่เราทำการเกษตรเพื่อความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนของเรานะคะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเริ่มได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทุกครัวเรือนเนี่ยสามารถทำได้ คือทำเพื่อเราสามารถที่จะลดรายจ่ายของเรา แล้วก็อาจจะมีการเสริมรายได้เล็กๆน้อยๆด้วย แล้วก็เราทำให้เราเนี่ยมีอาหารที่ปลอดภัยไว้ใช้รับประทานภายในครัวเรือนตลอดทั้งปีนะคะ การทำการเกษตรแบบนี้เนี่ย ทุกครัวเรือนทำได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการลงทุนที่สูงนะคะ แล้วก็ทำได้อย่างหลากหลายตามที่เราชอบใจเลย ในขณะที่ถ้าเราทำเพื่อสร้างรายได้หลักให้กับครอบครัวของเราเนี่ย อันนี้มีความสำคัญมากๆที่เราจะต้องมีการศึกษาพิจารณาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าในการทำการเกษตรแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ต้นทุนการผลิตที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างเช่นเราจำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่ดินที่มากพอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช่าเขาหรือว่าเป็นที่ดินของตัวเองนะคะ แล้วก็การเกษตรแบบนี้เนี่ยผู้ที่จะทำการเกษตรในวัตถุประสงค์นี้นะคะจำเป็นจะต้องมีการศึกษาประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตว่าคุณจะผลิตพืชอะไร หรือว่าเลี้ยงสัตว์อะไร จะเป็นการเกษตรแบบไหนเชิงเดี่ยวหรือว่าเชิงผสม ในเรื่องของการตลาดเป็นอย่างไร แนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้าง เพื่อให้ต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยต่ำที่สุด แล้วมีโอกาสที่จะสร้างกำไรสูงที่สุดเพื่อให้เรามีรายได้มากที่สุดนะคะสำหรับคนในปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยถ้าเราจะทำการเริ่มแบบง่ายๆก่อนเนี่ยให้ลองหลับตาดูนะคะ แล้วลองนึกว่าถ้าวันนี้ที่ที่เราอยู่ไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาไม่ไหล เราไม่มีอินเทอร์เน็ต ถามตัวเราเองว่าถ้าเป็นแบบนี้สัก7วันเนี่ยเราอยู่รอดไหมถ้าคำตอบคืออยู่ไม่รอดนั่นคือเราไม่มีความมั่นคงในระดับครัวเรือนของเราแล้ว แล้วเราจะบอกว่าเราทันสมัยเราเป็นคนรุ่นใหม่เราดีกว่าคนรุ่นก่อนก็คงไม่ได้เพราะคนในสมัยก่อนอย่างรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยดิฉันเคยอยู่ในต่างจังหวัดแล้วก็เคยเห็นการดำรงชีวิตของคนเหล่านี้แล้วก็พบว่าในสมัยก่อนเนี่ยต่อให้คุณไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา ไม่มีอินเทอร์เน็ตให้มีภัยแล้งหรือมีโรคระบาดอย่างไรเนี่ยเขาก็อยู่ได้อย่างน้อย 3-4 เดือนในฤดูแล้งเขาอยู่ได้เพราะว่าเขามีการสร้างความมั่นคงในเรื่องของอาหารภายในครัวเรือนของเขาเขามีการเตรียมตัวที่ดีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยปัจจุบันสิ่งเหล่านี้หายไปเยอะมากแม้กระทั่งในชีวิตครอบครัวของเกษตรกรเองเนี่ยอย่างเช่นคนที่ปลูกข้าวในปัจจุบันเนี่ยก็ปลูกแต่ข้าวแถมยังไม่มีข้าวกินอีกนะคะพอปลูกข้าวเสร็จก็ขายข้าวหมดขายข้าวเปลือกหมดแล้วก็ไปซื้อข้าวสารในราคาแพงแล้วก็ไปซื้อผักซื้อทุกสิ่งทุกอย่างทำให้รายจ่ายของเขาเนี่ยเยอะมากแล้วก็ไม่คุ้มกับรายได้ที่เขามีนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้หลายครอบครัวเนี่ยต้องขาดทุนในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่คนจะต้องมีที่ดินจะมากจะน้อยก็ควรจะต้องมีนะคะในเรื่องของข้าวเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บข้าวเปลือกข้าวสารไว้ในยุ้งของเขานะคะผักผลไม้เนี่ยเขาก็จะมีการ แปรรูปในรูปแบบของเขาถึงแม้เขาไม่มีตู้เย็นเขาก็สามารถที่จะอยู่รอดได้มีการเก็บรักษาผักที่สามารถเก็บไว้ได้นานอย่างเช่นฟักแฟงฟักทองแบบนี้ค่ะถ้าพูดถึงปลาเนี่ยเขาก็มีการตากแห้งทำปลาป่นทำปลาร้าทำน้ำปลาซึ่งสิ่งพวกนี้นะคะก็ถือเป็นการถนอมอาหารที่ดีมากส่วนพวกของเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทุกบ้านเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาก็จะมีไข่เป็ดไข่ไก่ของเขาระดับหนึ่งนะคะแล้วในชุมชนของเขาเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เลี้ยงสัตว์เล็กๆหรือว่าสัตว์ใหญ่ไว้อย่างเช่นวัวควายสุกรแบบนี้ถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะมีการขายกันในชุมชนปัจจุบันเริ่มหายไปนะคะบ้านเราเนี่ยจะพึ่งแต่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยซึ่งตรงนี้ความมั่นคงทางอาหารของเราก็จะเหลือน้อยลงในเรื่องของน้ำเนี่ยปัจจุบันถ้าน้ำประปาไม่ไหลนะคะยิ่งถ้าเป็นคนในเมืองก็ยิ่งลำบากเลยแต่คนสมัยก่อนนะคะต่อให้ถึงฤดูแล้งเนี่ยไม่มีน้ำเขาอยู่ได้เขายังมีบ่อน้ำเขายังมีโอ่งน้ำหรือว่าตุ่มน้ำที่เขาใช้เก็บน้ำฝนอยู่ส่วนไฟเนี่ยเขาก็จะมีการสะสมมีการจัดเตรียมไว้อย่างเช่นฟืนหรือมีการเผาถ่านเก็บไปใช้เพราะฉะนั้นคนในสมัยโบราณเนี่ยนะคะเขามีความมั่นคงในเรื่องของอาหารในระดับครัวเรือนของเขาเราก็จะเห็นเลยว่าการที่เราเดินไปสมัยก่อนเราเป็นเด็กเนี่ยเราเดินไปแล้วในบ้านเรามีทุกอย่างมีพืชผักที่เราสามารถเก็บได้ทานได้อย่างปลอดภัยกับการที่ทุกวันนี้ถ้าเราเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าเราไม่ทราบได้มากมายเลยว่าสิ่งที่เราหยิบเข้ามาจับมาเนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรยิ่งถึงช่วงที่เป็นโรคระบาดนะคะการซื้อขายเนี่ยต่อให้เรามีเงินอยู่ในมือเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้อาหารมายิ่งถ้าเกิดบริเวณที่ขายของปิดเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าเรามีเงินอะแต่เราซื้ออะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันมองว่าการสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ